สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เฮียเอาเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 205 ตอนขังผิดชีวิตเปลี่ยนมาให้ชมกันครับ location วันนี้บอกเลยแค่โคราชไม่น่าไกล แต่เดินทางกันยังก็จะไปเชียงใหม่ นานอะไรขนาดนั้น
วันนี้ออกจากออฟฟิศกี่โมง 10 โมงครึ่ง
11:30
11:30 ถึงนี่กี่โมง
นี่กี่โมงวะ
5:30
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ชั่วโมงอาจจะเรียกโคราชก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนี้มันก็
นี่อีกนิดนึงก็ชัยภูมิแล้ว
ก็จะชัยภูมิแล้ว รถติดมาก
ถือว่าเป็นเคสที่ไกลที่สุดตอนพี่เฟิร์ส
ไม่ไกลกว่านี้ได้ แต่ผมแค่ตกใจกับแบบ map มันบอกว่า4 ชั่วโมงเนาะขับจริงอะ6 ชั่วโมงรถติดมาก
อยู่ในกรุงเทพลำตะคองติดมาก
เมื่อดินแดงกับฝนตกก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
คุณนี่ช่าง
อะไรครับเฮีย
คุณนี่ช่างชาญฉลาดเสียนี่กันอะไร
ประสบการณ์เราโชคโชน
ใช่ไหม
เราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วโอ้โหกลับไปซักเหนื่อยเลยครับ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วย ก๊อบแก๊บ2 ใบ นั่นน่ะ สุดยอด
ละล่ะสุดยอดละล่ะ
เพิ่มเติมประสบการณ์ขึ้นไปอีกขั้น คราวนี้โดดขึ้นพ่วงข้างกันไปเลย
ต่อครับ
ครับ
ไปทำอะไรมาครับ
โอ้โห ทำเพื่อแฟนคลับค่ะพาทุกคนอ่ะไปไลฟ์ดูบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอพระทองคำจังหวัดโคราชบรรยากาศดีมากดีมากก็เลยกระโดดขึ้นรถซาเล้งกับเขาไป เสร็จแล้วพอไปถึง เชี่ยไม่น่าหลงตัวมาเลย คือแบบทางมันแบบโอ้โหขี้โคลนทั้งนั้นเลยอะแบบต้องถอดรองเท้าเลยอะค่ะ
โอ้โห
อันนี้ล้างแล้วนะอันนี้ล้างแล้วนะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะแต่เพื่อแฟนคลับ
แฟนคลับเหรอคะ
ตอนที่วิดีโอคอลหาคุณเปาจังหวะที่สาธุแล้วสัญญาณตัดไปพอดิบพอดี
ให้นับแต่บัดนี้เจ้าที่เจ้าทางโปรดรับรู้รับทราบร่วมอนุโมทนาสาธุการกับเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในการครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ ตัดเลยเห็นไหมล่ะ
โคตรบ้าเลย ตัดเองอ่ะ
เป๊ะมาก นะฮะเป๊ะมากนะฮะแผ่บุญเสร็จปุ๊บดับเลย
อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะได้ขนาดนั้นถึงขั้นเจ้าตัวต้องมาถามเองเพื่อยืนยันกันเลยทีเดียว
ว่าพอสาธุป่ะ
ใช่
ปึ๊บตัดเปาะเลย
ปุ๊บปุ๊บเลย
ตัดเลย
นั่นแหละ
หน้ากองงงกันเป็นไก่ตาแตก
อันนั้นพี่
ไม่ได้วาง
เตรียมกันปะเนี่ย
ไม่ได้วางตัดเองเลย
จริงเหรอ
อยู่ดีๆมันตัดปึ้งเลย
ผมก็เหวออยู่เหมือนกันผมงงเลย
วันนี้เฮียก็พาน้องๆฝึกงานมาออกกองถึงเวลาแล้วแหละที่เฮียจะเฉิดฉายออกหน้ากล้องกับเขาบ้าง
คุณสีครับ ผมมีข่าวจะบอก กันยุงใกล้จะหมดแล้วครับคุณศรีปากาครับ
มาบอกกับพี่
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเบิกกับพี่นุ้ย
อ๋อนี่เขาเป็นสปอนเซอร์
เอ้าก็เขาเป็นสปอนเซอร์เราก็ต้องเดินมาขอสปอนเซอร์ด้วยท่าทีที่นอบน้อมใช่ไหม
คุณเจ้ากี่กระป๋องคะ
ทำไมทำงานดีอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
คุณเฟิร์สอยากได้กี่กระป๋องคะ
เอาที่คุณแอร์สบายใจแล้วกันครับตามที่คุณแอร์สะดวก
ลาซาด้ามีโปรโมชั่นค่ะเป็นแพ็ค12กระป๋องนะคะตอนนี้เราลดราคานะคะช่วง Payday May
อ๋อเหรอ
เหลือเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวมีคูปองแจกให้เลยค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์มาให้เลย
ดีมากครับผมต้อง
ดิฉันซื้อมา5กระป๋องนะ
5กระป๋องก็ถือว่า 2-3 เดือน
ก็เฟิร์สเอากลับบ้านไปกระป๋องนึงพี่กินเอากลับบ้านไปกระป๋องนึง
ก็ทิ้งไว้ซะซีถ้ามันหมดอะฉีดมันหมดจริง
ๆอ๋อเอาเก็บเอาขวดมาเปลี่ยนกับพี่แอน
ใช่ใช่
ที่หมดแล้ว
แลกลุ้นโชค
พี่เฟิร์สทำไมเธอดูรักฉันจังวะ
เอาเรื่องพวกนี้คุณสีถ้าผมไม่รักคุณผมจะรักใคร
โอ้โหสตอมาก
อยู่ให้เป็นนะกองเนี่ย
คนจริงต้องไม่กลัวละเปลี่ยนรองเท้ากันหมดยกเว้นออฟคนเดียว
แล้วเราเป็นอะไรไม่ยอมเปลี่ยนรองเท้าเขาเนี่ย
ไม่ใช่รองเท้าแตะมันลื่น
อ๋อก็เลยใส่ผ้าใบ
ถ้าเราจะเดินตีนเปล่าไม่กล้า
รองเท้าไม่แพงไง
รองเท้ามียี่ห้อค่ะซื้อลาซาด้า69 บาทจากจีน
อ๋อมีหน้าละกล้าเชียว
และนี่ก็เป็นเบื้องหลังทั้งหมดจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 205 ตอนขังผิดชีวิตเปลี่ยน ช่วงนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัคร The Sixth Sense Go ถือว่าพลาดกันแล้วนะ เพราะนอกจากจะได้ดูเฮียจัดให้ก่อนใคร แถมยังได้ดูเบื้องหลังที่มีให้เฉพาะ The Sixth Sense Go เท่านั้น ยังมีของขวัญพิเศษสำหรับสมาชิกที่มีอายุครบ 6 เดือนขึ้นไปอีก ยังไม่พอยังสามารถซื้อเสื้อ The Sixth Sense 2022 ได้ในราคาสมาชิกด้วย พูดมาขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้วแหละ